สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับพี่ๆสามารถนัดรับได้ที่ เจ เจ มอ นะครับกรุงเทพมหานครนะครับหรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับสั่งออนไลน์ได้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับตอนนี้นะครับสินค้าสั่งออนไลน์มีวงเงินรับประกันทุกชิ้นนะครับมั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ก่อนพี่ๆรับชมสินค้าแล้วกดที่พี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตก่อนใครขอบพระคุณครับ แหวนทับทิมแอฟริกาประดับด้วยทับทิมขนาด หนึ่งจุดหกหก กะรัต ล้อมด้วยเพชรเกสร แปด เม็ด ศูนย์จุดเจ็ดสอง กะรัต เพชรเหลี่ยมแทปเปอร์ แปด เม็ด ศูนย์จุดสองสี่ กะรัต เพชรรวม ศูนย์จุดเก้าหก กะรัต ตัวเรือนเนื้อปาหะ น้ำหนักแหวน สี่จุดเก้าเจ็ด กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบห้าจุดห้า ราคา สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทครับ วงนี้เป็นแหวนงานเก่านะครับมากับทับทิมนะครับเม็ดนี้ไม่ใหญ่นะครับ หนึ่งจุดหกหก กะรัตนะครับเป็นทับทิมอาร์ฟนะครับ หน้าพลอยสวยนะครับเนื้อสวยนะครับไม่มีหมาพลอยนะครับเป็นเนื้อใสนะครับ สีสันถือว่าสดใช้ได้นะครับ ให้เพชรมาเม็ดใหญ่นะครับ มีเพชรเกสรนะครับแปดเม็ดนะครับเพชรด้านข้างนะครับทั้งซ้ายและขวาเม็ดใหญ่นะครับเม็ดนี้ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ตังนะครับวัดหน้าเพชรนะครับส่วนด้านบนนะครับมีหกเม็ดนะครับทั้งบนและล่างนะครับ เฉลี่ยเม็ดละหกถึงเจ็ดตังนะครับประมาณนี้นะครับสลับกันไปนะครับ ส่วนเพชรแทปเปอร์มีแปดเม็ดนะครับเม็ดละสามตัง ศูนย์จุดสองสี่ กะรัตนะครับ ให้ดูด้านในนะครับก้านแหวนไม่ใหญ่มากนะครับไม่กว้างมากนะครับเพิ่มไซส์ไม่แพงนะครับประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย นะครับ งานเพชรนะครับเพชรสวยนะครับขาวสะอาดเล่นไฟดีหมดนะครับให้เทียบขนาดหน้าแหวนกับเหรียญสิบนะครับเป็นแหวนไซส์กลางๆนะครับ น้ำเพชรสวยนะครับมีประกายเล่นไฟดีหมดทุกเม็ดนะครับน้ำเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดบวกบวกนะครับ ไม่ติดนวลไม่ติดเหลืองนะครับออกใบเซอร์ได้หมดนะครับทั้งงานเพชรทั้งงานพลอยนะครับค่าบริการเล็กน้อยนะครับใบเล็กห้าร้อยใบใหญ่ หนึ่งพัน บาทมาเป็นเล่มนะครับ ลองสวมใส่ดูนะครับเป็นประกายเล่นไฟดีหมดนะครับเพชรให้มาเม็ดใหญ่นะครับถือว่าแหวนวงนี้ให้งานเพชรมาดีมากนะครับ ส่วนงานพลอยนะครับสีสวยสีสดนะครับสีแดงสดนะครับ ก้านแหวนไม่ใหญ่มากนะครับไซส์แหวนวงนี้ไซส์ ห้าสิบห้าจุดห้า นะครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านอีกเหมือนเดิมนะครับช่วยเรียนได้ว่าเป็นงานพลอยแท้งานเพชรแท้หมดนะครับ และเงื่อนไขการซื้อขายรับแลกเปลี่ยนคืนนะครับสามารถออกใบเซอร์ได้หมดนะครับทั้งตัวเพชรทั้งตัวพลอยนะครับแต่ขอยืนยันคำเดิมนะครับขายแต่ของแท้นะครับสินค้าทุกชิ้นนะครับผ่านการเซอร์แลบปากเปล่ามาหมดทุกชิ้นนะครับแต่พี่ๆไม่สบายใจออกใบเซอร์เพิ่มเติมได้นะครับมีค่าบริการเล็กน้อยนะครับสามารถเพิ่มลดไซส์แหวนตามปกตินะครับกรณีลดไซส์แหวนหรือเศษทองคืนพร้อมกับตัวแหวนนะครับ มัดจำติดจองได้หมดนะครับมัดจำเพียงเล็กน้อยนะครับจ่ายครบเดือนหน้าเดือนครึ่งได้หมดไม่มีปัญหานะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่อยู่กทมนะครับสามารถมารับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนพี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินรับประกันจัดส่งหมดนะครับมั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับร้านอยู่แม่กลองนะครับเข้ามารับได้นะครับเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับต้องโทรนัดล่วงหน้านะครับฝากพี่ๆรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณครับ